ก็ร้อนฉ่ามาแล้วนะครับ หลายเรื่องแล้วครับวันนี้ ทั้งสภาล่ม ทั้งพรรคเพื่อไทยโอ้โหเมื่อวาน ช็อกเล็กๆนะจริงๆก็ไม่เหนือความคาดหมายคุณแพทองธารลาออกนะที่ช็อกไปกว่านั้นนะครับบ่ายวันนี้ ปรากฏว่า อานิสงส์พิษสงของสแกมเมอร์นะครับ จะเกี่ยวไม่เกี่ยวหรืออะไรก็ไม่รู้นะ แต่มันทำให้ คุณวรภัคธัญญาวงศ์นะครับ รัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยไม่สบายอกไม่สบายใจ ยอมพลีชีพนะ ลาออกจากตำแหน่ง คนที่ชื่นชมฝีมือท่านก็บอกโอ้ยเสียดาย นะ แต่หลายคนก็บอกว่าดีแล้ว ท่านก็ยอมเสียสละครั้งใหญ่เพื่อให้รัฐบาลไปต่อ สำคัญว่าจะไปต่อได้ มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับ เอาเรื่องของพรรคเพื่อไทยก่อนนะครับ ก็เมื่อวานแหละครับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ก็ได้ โพสต์นะส่วนตัวแล้วก็ในแบนเนอร์ของพรรคก็ ออกแถลงการแล้วครับ เสียสละลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค เพื่อไทย คุณแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคอันนี้แหละครับ คนที่ยี่อ้าวไม่ใช่ <laughs> ผมจะไปยี่สิบอยู่เรื่อยนะติดยี่สิบเก้าปีไทยโพสต์นะ เป็นหัวหน้าพรรคคนที่เจ็ด นะ แล้วก็พอลาออกตอนนี้ก็แน่นอนแล้วครับ ตามข้อบังคับพรรคตามกฎกติกามารยาทก็คือ ก็กลายเป็นคณะกรรมการ ที่รักษาการกันเท่านั้นเอง แล้วก็วันนี้พรรคก็มีมติแล้วแหละครับ ให้เลือกอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิลรองหัวหน้าพรรค มาเป็นรักษาการหัวหน้าพรรค นะอาจารย์ดอกเตอร์อาจารย์ชูศักดิ์สิรินิลนะ ก็ในโพสต์สั้นๆนะที่เป็น คำร่ำลาของคุณแพทองธารที่พรรคเอามาทำเป็นแบนเนอร์อันนี้แหละครับท่านผู้ชม นะ ย่อหน้าที่สามบอกว่า ดิฉันเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงพรรคเพื่อไทยต้องเริ่มต้นโดยเร็วที่สุด ดิฉันจึงเลือกการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อเปิดโอกาสให้พรรคยกเครื่อง ได้อย่างอิสระ และสร้างพรรคใหม่ที่สมบูรณ์แบบ ก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมแคมเปญ นะ ยกเครื่องเพื่อไทยยกเครื่องประเทศไทย วันนี้แหละครับ ก็เข้าสู่หมวดการยกเครื่องที่แท้จริง นะในความหมายของ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะ ย่อหน้าสุดท้ายบอกว่าแม้ดิฉันจะลาออกในวันนี้แต่ดิฉันยังเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเป็นหัวหน้าอยู่นะครับไม่อยู่ไปไหนไม่ได้ไปไหน และจะร่วมกับพวกเราทุกคนสร้างพรรคเพื่อไทยยุคใหม่ ที่พร้อมจะยืนเคียงข้างประชาชนและทำงานอย่างเข้มแข็งเพื่อประเทศชาติที่รักของทุกคนของเราทุกคนนะครับ ไม่ต้องอ้อมค้อมกันท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นที่วิเคราะห์วิจารณ์กัน และภายในพรรคเพื่อไทยเขาก็รู้กันว่า คือมันเสี่ยงเกินไปถ้าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารจะอยู่บนตำแหน่งนี้เก้าอี้นี้เพราะอะไรครับ เพราะเธอพ้นจากตำแหน่งตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นนี่ ก็ทำผิดรัฐธรรมนูญ หนึ่งหกศูนย์อนุห้า นะครับ ละเมิดฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง นะ สอบผ่านนะครับ ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นี่ รอดวุดหวิดห้าต่อสี่แต่หกต่อสาม ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า ฝ่าฝืนละเมิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง มาตราหนึ่งหกสิบ หนึ่งหกศูนย์วงเล็บห้า มันก็มีผลต่อเนื่องมาแล้วครับ นะข้อบังคับพรรค จะจริงๆเนี่ยจะบอกว่ามันก็โดยทั้งนิตินัยพฤตินัยก็ คุณอุ๊งอิ๊งก็อยู่ในตำแหน่งลำบากแล้ว นะก็ลากกันจนมาถึงวันที่ยี่สิบสอง นะเมื่อวานนี้แหละครับก็เป็นที่รู้กันว่า เธอได้ตัดสินใจลาออก เพราะต่อไปเนี่ยนะพอเข้าสู่โหมดเลือกตั้งหรือโหมดเนี้ยไม่ต้องเลือกตั้งหรอกครับ จะเซ็นคำสั่งตั้งโน่นตั้งนี่นะฮะ เดี๋ยวมีคนไปร้องว่าเอ้ย คุณเป็นหัวหน้าพรรคไม่ได้แล้วแบบนี้ก็ทำผิดรัฐธรรมนูญ นะละเมิดรัฐธรรมนูญไปฟ้องร้องกันอีกโอ้โห ยิ่งพอหน้าเลือกตั้งจริงๆไปเซ็นรับรองผู้สมัครเนี่ยอย่างเงี้ย เจ๊งกระบงเลยนะ ดังนั้นก็ไม่ทำอะไรที่เสี่ยง ก็ถูกต้องแล้วอันนี้ก็ต้อง อ่า ก็ดีแล้วนะครับ จะว่าช้าจะเร็วจะเร็วจะช้าไปไหมเราก็ไม่รู้ ทีนี้คำถามต่อไปก็คือแล้วใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไป วิเคราะห์วิจารณ์กันต่างๆนานาแล้วครับ ลำดับชื่อแรกก็โผล่มาเลยสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจมาแน่นอนวันก่อนโน้นได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทย แล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกขึ้นมาโดยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย นะฮะมีนักวิชาการบางท่านก็ตั้งให้เป็นเลย อาจารย์จ๊ะธนพรศรียากูลนะนั่นแหละแคนดิเดตนายก ให้สัมภาษณ์ไทยโพสต์ด้วย นะฮะ อ๋อหุ้นก็หุ้นคุณสุริยะก็ขึ้นมาเลยปูดปาดปูดปาดนะฮะ แล้วก็เจ้าตัวประกาศนะจะนำพาพรรคเติมไม่ครบสองร้อยเสียงวันนี้ก็ยังประกาศอีกนะ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นะญาติของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพรรคส้ม นะฮะอันนี้พาดพิงนิดหน่อย อ่าทีนี้ยังไงต่อก็พูดกันเลยครับว่าจะเป็นแคนดิเดตคนหนึ่ง นะ นอกจากนั้น คุณไทยกรพลสุวรรณเมื่อวานก็ไปโพสต์ บอกว่าเบื้องหลังเบื้องลึกจริงๆเนี่ยนะฮะ ตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยแหละครับ จะยึดพรรคเพื่อไทย ให้สุริยะเป็นหัวหน้าพรรคไม่งั้นจะตบเท้าลาออก เจ็ดสิบคนหกสิบคน <laughs> นี่คุณสุริยะให้สัมภาษณ์วันนี้บอกว่ากำลังให้ฝ่ายกฎหมายดูอยู่จะฟ้องคุณไทยกรพลสุวรรณไหม เนี่ยนะ หลายคนก็เลือกเอ้ย คุณสุริยะก็ให้สัมภาษณ์ว่าต้องเป็นคนรุ่นใหม่ นะ สุริยะไม่ใช่รุ่นใหม่แน่นอนใหม่เมื่อสามสิบปีที่แล้วสี่สิบปีที่แล้ววันนี้ไม่ใหม่แล้ว แล้วคนยืนข้างๆนี่นี่พงศ์กวินจงรุ่งเรืองกิจเนี่ยหลานเนี่ยนะเป็นไปได้ไหม ก็คนรุ่นใหม่นะเออ บางคนบอกว่าชักใช่นะ แต่ฟังไปฟังมาแล้วเนี่ย นะตดับตับฟังวันนี้แล้วคงไม่ใช่ ไม่อ้อมค้อมข่าวล่ามาเรือฟันธงเลย นะ แต่ยังไม่ฟันธงแบบเด็ดขาดนะว่าใครจะเป็นหัวหน้าเต็งหนึ่งตอนนี้ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ณวันนี้นาทีนี้นะท่านผู้ชม วันก่อนคุณพ่อสมพงษ์อมรวิวัฒน์เพิ่งลาออก เพราะน้อยใจ ผู้บริหารพรรคบางคนนะครับแต่วันนี้ บอกว่าจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เนี่ยนะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยนะ เป็นเต็งหนึ่งนะครับนอกนั้นก็มีการเอ่ยชื่อ จตุรนต์ฉายแสงเนี่ยรุ่นเก่านะ หรือบางคนก็อาจเอ่ยชื่อดร.อิ่มขึ้นมาธีรรัตน์สำเร็จวานิชไหม หรือบางคนก็บอกว่าสรวงศ์เทียนทอง ตอนนี้ถ้าจะพูดกันแล้วเนี่ยแคนดิเดตเนี่ยสองคนตีคู่กันมา จุลพันธ์กับสรวงศ์เทียนทอง สำคัญว่าพรรคเพื่อไทยจะวางใคร ให้เป็นแคนดิเดตนายกไหม สำหรับคนที่ขึ้นมาเป็น หัวหน้าพรรค จะให้เป็นแคนดิเดตนายกด้วยไหม คือถ้าเป็นแคนดิเดตนายกด้วยเนี่ยนะ อย่างสรวงศ์เป็นได้ไหมเป็นได้ นะ เป็นว่าการมาแล้ว เป็นเลขาธิการพรรคมาแล้ว แต่จะว้าวไหมในเชิงของ ถ้าจะขายความเป็นนายกเนี่ยนะ หรือว่า เป็นแค่หัวหน้าพรรค แต่จะไม่เข้าไปชิงแคนดิเดตความเป็นนายกจะเสนอคนอื่น ก็ทำได้ ให้เป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียวเป็นรัฐมนตรีว่าการอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่ หรือจะเอาคุณหนิมใช่ไหมชื่ออะไรคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะนะ ว้าวไหม ก็พอขายได้ แต่ที่แน่นอนคนหนึ่งนะที่เป็นแคนดิเดตนายก เขาเชื่อกันว่าเนี่ยจะติดหนึ่งในสามนะ อาจจะเป็นชื่อสุริยะนั่นแหละครับอีกสองคนก็ต้องตามไปดูอีกทีหนึ่งนะ